สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ลุงบ่าวสาวปูทุกคนนะคะ วันนี้ลุงบ่าวพาทุกคนมาลงทะเลมาตักกุ้งกันอีกนะ มาจับกุ้งนะจับกุ้งบนชายหาดนะคะ วันนี้มากันที่ทะเลปากคลอกอีกนะคะทุกคน ไปจ้ะตามลุงบ่าวไปนะคะทุกคน ตัวใหญ่เลยจ้ะทุกคน จับลุงบ่าว นี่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 มาแล้วก็จับ นี่ ขอดูหน่อยลุง นี่นะคะ
กุ้งขาว
โอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่จ้ะทุกคน นี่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  จับแล้วนะ โอ้ยใหญ่มาก โอ้โหบิ๊กเลยจ้ะ ล้างก่อนล้างก่อน นี่ บิ๊กไบ <laughs> นี่ก็อีกตัวนะคะทุกคน ตาแดงๆเห็นไหมเอ่ย โอ้ยตัวใหญ่เหมือนกัน อุ้ย นี่นะคะ นี่อีกนะคะทุกคน นี่ก็หนึ่งตัว อุ๊บ กุ้งขาวนะคะทุกคน นี่ ตัวใหญ่เลยจ้า นี่ตัวนี้ก็ใหญ่มากๆ นี่นะคะ นี่จ้าทุกคน ตัวนี้ก็ใหญ่มาก อุ้ย นี่นะยังไม่ไปไหน เพราะมันอยู่น้ำตื้น นี่นะคะ ขุนแล้วนะ อุ้ยกว่าจะได้ นี่ นี่นะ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 ตัวใหญ่ นี่ นี่ นี่ตัวนี้ก็ตัวใหญ่มากเลยนะคะทุกคนตากว้างๆ นี่นะคะ ตัวบิ๊กอีกแล้วทุกคน โอ้ยไม่บิ๊กเท่าไหร่นะ แต่ก็ตัวใหญ่อยู่ นี่จ้า กุ้งขาวนะคะ นี่เลยจ้าทุกคน ผลงานการจับกุ้งบนชายหาดของลุงบ่าวกับสาวปูคืนนี้นะคะ นี่สาวปูได้ปลาทรายมาด้วยหนึ่งตัว <laughs> นี่ วันนี้มีแต่ไซส์ใหญ่ๆนะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่ บิ๊กบิ๊กทั้งนั้น หูยจับมันมือเลยนะคะคืนนี้ นี่ เห็นไหม ใหญ่มากจริงๆจ้ะทุกคน นี่ คลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงบ่าวกับสาวปูในการทำคลิปกันด้วยนะคะ คลิปนี้สาวปูก็ขอจบคลิปไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ